สวัสดีครับคุณนันครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เป็นผลงานนะครับ Ranger
Ranger ครับผม Wide Body เป็นF150
Wildtrak
ครับผม
F150 นะครับทำจาก Ranger
ครับผม
3.2 นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นหน้า F150 นะครับ
ครับผม
คันนี้นะครับไม่จะแตกต่างกับของคันของคุณนันสีดำคันตรงนู้นนั้นเป็น Raptor
คันนั้นเป็น Raptor ทำเฉพาะข้างหน้า
Raptor ทำเฉพาะข้างหน้าคันนี้นะครับ
ตัวนี้เป็น Ranger ทำพอจะมีเพิ่มส่วนด้านหลังด้วยครับผม
ครับถ้าเป็น Ranger จะแตกต่างกับ Raptor ก็คือตรง
ตัวนี้เพิ่มเข้าไป
ครับ
แล้วก็มีไฟท้ายมีครอบฝาท้ายครับผม
ครับ สิ่งที่ทำก็คืออ่ะคุณนันชี้เลยหนึ่ง
ก็จะมีครอบฝาท้ายมีไฟท้ายมีขอบ
ครับ ครับ
กระบะแล้วก็มีตัวครอบคำว่าฟอร์ดติดฝาท้ายครับผมที่เพิ่มขึ้นมา
ครับผมครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวคราวนี้ไปดูข้างหน้านะครับ
ครับผม ส่วนข้างหน้า ก็จะเปลี่ยนหมดเลยครับผม
ครับ ข้างหน้าก็จะมี
เปลี่ยนฝากระโปรงแก้มข้าง
แก้มข้างฝากระโปรง
คิ้วล้อ
ครับ
ไฟหน้า
ไฟหน้า
กระจังหน้ากระทุนหน้า
ครับ
เปลี่ยนหมดเลยครับผม ยกเปลี่ยนหมดเลย
ยกเปลี่ยนหมดเลยของเดิมก็เก็บอยู่
ตอนนี้ก็เก็บอยู่ครับผม
พูดง่ายๆไม่ได้เอาของเดิม
ใช่ใช่ใช่ครับผม
มาทำเพิ่มเติมอะไรเลยนะครับคันนี้นี่
ใช่ครับผม
งบประมาณเท่าไหร่ครับ
เฉพาะถ้ารวมล้อรวมยางรวมช่วงล่างก็ประมาณ300,000บวกครับผม
ประมาณ 300,000 นะครับก็เรียกว่าโอ้โหฟอร์ด
300,000 ประมาณ 300,000
3.2 Wildtrak ก็ออกมาหลายปีแล้วน่าจะ 5-6 ปี
หลายปีแล้วครับผม คือลูกค้าเขาเซ็นลูกค้าคือ ออกมาหลายปีแล้ว5-6 ปีพอจะขายไม่ได้ราคา มันตก 3-4 แสนไม่ขายดีกว่า
ไม่ขายดีกว่า
เอามาแต่งเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่ดีกว่าครับผม
ก็ใช้เงิน
เราเอามาใช้ต่อดีกว่า
แล้วก็เหมือนได้รถใหม่เข้าไปอีก
เหมือนได้รถใหม่เขาไปอีกครับผม
นะครับ นะฮะจริงๆข้างหน้านี้ก็คือรุ่นนี้ก็เป็นรุ่น Wildtrak อยู่แล้วภายในก็คอนโซลก็สวยอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็มาเพิ่ม
ถือว่ายังไม่ได้ตกรุ่นอะไรมากมายครับผม
ครับ อันนี้ option ในงบประมาณนี้ได้กระจกตัวนี้ป่ะครับ
ถ้า300,000ต้นนี้ก็จะมีตัวนี้ด้วยครับผม
อ๋อก็คือมี clear view
มีกระจก clear view ของออสเตรเลียครับผม
ที่ยืดได้หดได้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูภายในอันนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ 3.2 นะครับคันนี้นะครับ คราวนี้นะครับคุณนัน
ครับผม
จาก 3.2 เนี่ย body เดิมๆมีการยกมาไหมครับ
ตัวนี้มายกที่นี่ครับผม
มายกที่นี่
ครับผม
step เราทำไงบ้างครับ
step เริ่มจากยก2 นิ้ว
ยก2นิ้ว
ใช้ปีกนก option โช้ค Profender monotube
ครับ
2.0 sub tank ปรับ8ระดับครับผม
ครับ
ที่พิเศษคือเรายก2 นิ้วแต่เราใส่ ยางเบอร์35ล้อเป็นของ Fuel 20x12 ออฟเซ็ต -44 ครับผม
20
คูณ 12
คูณ 12 ล
-44 ครับผม
บ 44 นะครับ
ยาง 35 12.5 20ครับผม
ทำไมยกแค่2นิ้วทำใส่ยางได้ใหญ่ขนาดนี้ครับ
ก็มันก็จะมีการตัดแต่งช่วยครับผม
ตัดแต่งบ้าง
ตัดแต่งบ้างครับผมแต่ก็ไม่มากเท่ากับรีโว่
ครับ
อาจจะน้อยกว่ารีโว่แล้วตัดแต่งก็จะเก็บงานเรียบร้อยครับผม
ครับก็คือพื้นฐานของตัว Ford เนี่ยซุ้มล้อก็กว้างใหญ่อยู่แล้ว
ใหญ่กว้างอยู่แล้วครับผม
นะครับ Ford นี่จริงๆถ้าใส่แบบ33นี่ไม่ต้องทำเลยก็ได้ไหม
ไม่ต้องยกก็ได้ครับผมยอมตัดแต่งซุ้มล้อหน่อยก็ได้ครับผม
ครับผมครับอันนี้ก็คืออันนี้เท่ากับมิติยกแค่2นิ้ว
ยก2 นิ้วครับผม
ยก2นิ้วพอใส่ยาง35ภาพรวมก็เลยสูงประมาณ
สูงขึ้นประมาณสัก4 นิ้วโดยยางอีกสัก2 นิ้วประมาณ5-6 นิ้วครับผม
ครับผมครับก็ภาพรวมประมาณ5-6นิ้วประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ก็เรียกว่ามิติรถก็กลายเป็นหน้าเป็น F150 เลยนะครับไฟหน้านี้ก็เรียกว่าพิมพ์นี้เลยไหมครับเหมือนกับ
ครับ
Raptor คุณนันไหม
เหมือนกันเลยครับผมเหมือนกันครับผม
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผม เราก็จะเพิ่มไฟตัวนี้เป็นไฟลูกเล่นเป็นของ
ครับ
F Sport ของพี่เล็กภูเก็ตครับผม
ครับ เดี๋ยวคุณ Ford นะครับ 3.2 Wildtrak นะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับเจ้าของต้องการแปลงโฉมนะครับก็อย่างที่คุณนันกล่าวไปนะครับขายก็ไม่ได้ราคาขายก็ตัดใจไม่ได้ซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับกันนั้นเลยนะครับเอามาแปลงโฉมให้รู้สึกว่าโดดเด่นบนท้องถนนนะครับ ใช้งบประมาณ 300,000 บาทนะครับก็ได้พูดง่ายๆรูปลักษณ์ที่แตกต่างนะครับนี่เจ้าของเดี๋ยวทาง VIP 4x4 ยังต้องไป เก็บงานขัดเคลือบด้วยนะครับยังไม่ได้เก็บงานขัดเคลือบให้นะครับ มาถ่ายคลิปซะก่อนนะครับ มิติรถก็ทำให้ ดูอวบอิ่มใหญ่นะครับตามแบบฉบับ F150 นะครับ มิติรถนะครับ ก็จะแตกต่างไปกับมิติรถนะครับ Ford 3.2 Wildtrak อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ผมว่านะครับส่วนตัวนะครับหน้า F150 ในเมืองไทยเนี่ยนะครับแล้วใช้เจ้า Ford นะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger นะครับหรือว่า Raptor สีดำคันนั้นมาแปลงนะครับผมว่ามิติมันเหมาะสมกับเมืองไทยนะครับ ฐานล้ออะไรต่างๆมันก็ยังเท่าเดิมนะครับตัวถังก็ยังเท่าเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามิติรถจะดูใหญ่นะครับโดดเด่นอวบอิ่ม นะครับ คือถ้าเป็น F150 แท้ๆเนี่ยตัวมันก็จะใหญ่อาจจะไม่เหมาะกับ เมืองไทยหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับถนนหนทางนะครับ สเต็ปนี้ว่าไปนะครับก็ยังสามารถที่จะไปป่าเมืองไทยได้นะครับเพียงแต่ว่าล้อมันใหญ่แค่นั้น นะครับ สไตล์นี้ก็เรียกว่าเป็นที่นิยมนะครับของ คนเล่นรถนะครับ Ford นะครับในประเทศไทยปัจจุบันนะครับผมว่าในต่างประเทศรอบๆบ้านเราไม่ว่าเป็นสปป.ลาวหรือเมียนมานะครับหรือกัมพูชาเผลอๆก็อาจจะมีแนวนี้ด้วยนะครับ roll bar นะครับก็เป็นของ Open End นะครับ สไตล์นี่ปืนกลนะครับแข็งแรงบึก Ford นี้นะครับเวลามาตกแต่งแบบนี้นะครับเขาจะมีเสน่ห์ของเขาก็คือ มิติรถที่ใหญ่แล้วก็ดูบึกบักนะครับเรียกว่าหล่อล่ำบึกอ่ะนะประมาณนี้นะครับนี่คืองานกันชนหลังนะครับ ตัวรถรอเก็บขัดเคลือบสีนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับก็จะ จบงานแล้วนะครับ กระจกนะครับเคลียร์วิวทำให้เห็นนะครับ ด้านข้าง อย่างชัดเจนเลยนะครับแต่ว่า ในเมืองไทยก็ต้องดูนะครับวิ่งที่ห่างๆไกลๆได้นะครับถ้าวิ่งที่แคบๆกระจกก็อาจจะไปได้นะครับ อันนี้คือ Ford Wildtrak 3.2 นะครับแปลงเป็นหน้า F150 ส่วนงานคันนี้นะครับเป็นของ เสี่ยนันเจ้าของ VIP 4x4 เองนะครับอันนี้แปลงมาจาก Raptor นะครับแปลงมาจาก Raptor ก็พูดง่ายๆนะครับ Raptor คันนี้ยังมีสภาพใหม่อยู่นะครับด้านหลังก็กระบะหลังก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นตัว F150 สีขาวคันนั้นนะครับ จะต้องใส่นะครับในเรื่องของ ซุ้มล้อด้านหลังนะครับ นี่ครับถ้างานเป็นจาก Wildtrak มานะครับต้องแปลงนะครับโดยการใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ
ช่วงล่างก็เป็น Profender นะครับแหนบ นะครับ แล้วก็รองก้อนของออปชั่นครับ
สนับสนุนโดย VIP 4x4 Accessory ศูนย์แต่งรถยนต์ออฟโรดจังหวัดเชียงใหม่ที่ครบวงจร หล่อล่ำบึกต้องที่นี่ 089 632 2299 089 845 3473 สนับสนุนโดยบก.วิเชษฐ์คาราวาน สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ติดต่อ LINE ID @tmx1972Z